ค่ะเรียนนายกสมาคมฟุตบอลนะคะคุณวรวีมักกุดีค่ะ คือสิ่งที่พวกหนูมาจะพูดวันนี้คือว่า มันอาจจะไม่เอ่อ ไม่ควรนะคะแต่ว่า มันเป็นอะไรอะไรที่อยู่ในใจ ยอมรับว่าสิ่งที่คุณแป้ง พูดวันนี้นะคะก็คือว่าคุณแป้งได้ลาออกจากการเป็นผู้จัดการทีม หนูบอกตรงว่าหนูสงสารค่ะเพราะว่าขนาดพวกหนูไปแข่ง ยังยังต้องมีแค่ผู้จัดการทีมไปแค่คนเดียวทางสมาคมไม่เคยที่จะมีไม่เคยที่จะไปดูแลพวกหนูเลย
พูดไม่ค่อยออกน้ำตาจะไหลแล้วแต่พวกเราก็ รักฟุตบอล
เพราะหนูสงสารคุณแป้งมากค่ะเพราะว่าคุณแป้ง ที่ อันนี้หนูพูดตรงๆก็ได้นะคะถามว่ารักประเทศชาติไหมรักค่ะรักมากด้วยแล้วพวกหนูทุ่มเทสิบเอ็ดปี แล้วสิ่งที่พวกหนูได้กลับมาสมาคมไม่ไม่เคยที่จะเหลียวแลเลย ยอมรับค่ะว่าน้อยใจ แล้วหลังจากนี้พวกหนูก็ไม่รู้ด้วยว่าชะตาชีวิตพวกหนูจะเป็นยังไง นี่คือสิ่งที่พวกหนูทุ่มเทมาสิบเอ็ดปีเหรอคะ
จะยังเล่นฟุตบอลกันต่อไหม
ก็ ก็เลือกไม่ได้แล้วค่ะพี่ก็ต้องเล่นต่อถ้าเกิดมีคนจะทำว่า คือหลังจากนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าลีกจะมีหรือเปล่าทีมชาติจะมีเก็บตัวไหมแต่ที่รู้ๆก็ไม่มีทัวร์นาเมนต์เล่นแล้วหลังจากนี้พวกหนูก็ต้องกลับไปใช้ชีวิตยังไงก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะแล้วก็ ชีวิตพวกหนูก็ตอนนี้ก็มีมีบรรจุงานที่อยู่กับคุณแป้งค่ะ ก็มีแค่ตรงนี้เท่านั้นเอง หนูก็อยากถามสมาคมว่าเคยคิดที่หาตรงไหนมารองรับพวกหนูบ้างหรือเปล่าคะ บ้างไหม จะโกรธหนูจะจะว่าอะไรหนูก็ได้นะคะ ตอนนี้หนูรอรอรอที่จะไปใช้ชีวิตต่อไม่รู้จะทำยังไงหนูก็รอเงินของฟีฟ่าที่ตอนนี้อยู่ที่สมาคมค่ะสิบสองล้าน พวกหนูรอรอคุณวรวีอยู่จริงๆนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็น่าจะกลับบ้านค่ะก่อน แต่ว่าพวกเราก็ก็อยากได้แบบได้เงินเนี่ยกลับไปให้พ่อให้แม่เพราะว่าเขาก็รออย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไม่มีไม่มีอะไรเลยค่ะ ขนาดพวกหนูไปบอลโลกพวกหนูไม่เคยที่จะแบบ ได้อะไรตรงนั้นเลย แค่ผู้ชายอ่ะเขาได้แค่แชมป์ซีเกมอ่ะเขายังได้บรรจุเป็นตำรวจอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็มีความน้อยใจบ้าง ก็อยาก